แมนกรูวิลเลจ ไม่มีเขาวิลเลจแล้วเหรอ ขอโทษนะ
แมนกรุ๊ปเฉยๆหรือเปล่าครับ มันเคยมีวิลเลจด้วยเหรอ
มันวิลเลจตรงไหน
เคยมี
มันวิลเลจตรงไหนถามก่อนมีอยู่ว่านอยู่แค่สองหลัง
เอ๊ะปีกนี้มันไม่ใส่แล้วเหรอ
ไม่ใส่แล้วพี่หยกแคปไว้อยู่ว่าแบบอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างหยกก็เลยแคปอีปีกเนี้ย
ส่วนบ้านครับ
เพิ่งเห็นว่าปีกนี้มันไม่ใส่แล้วอ่ะ
มันไม่ มันไม่ใส่ตั้งแต่ต้น patch แล้วอะตั้งแต่เกมมันเปิด หยกรู้สึกว่าแบบสายมันสวยกว่า
เสร็จพร้อมกันเลย
เสร็จพร้อมกันเลยแฮะ
ว้า
จ้า
มีคนอยู่สี่เหลี่ยม
โอ้ยมันสะบัดอ่ะ
โอ๊ย
โอ้ยมันสะบัดอ่ะมันเล่นไม่ได้ มันสะบัดแล้วมันเล่นไม่ได้
รัน โอ้แดงมีคนจ่ายไปแล้วนะ
หมาเฟด
หมาเฟดวะ
หมาเฟด
เฟดเหรอ อุ๊ยน้องนินมีความสามารถในการเฟดแล้ว
หมาเฟด หมาเฟดแล้วต่อด้วยหอนต่อ
เฮ้ยเข้าไปแล้ว
สุดยอดอะเก่งเกิน พี่ขัดให้เขาหน่อย
จ่ายให้เขาเหรอ
เออขัดเขาให้หน่อยไม่ใช่ขัดหน่อยให้เขา
ไหนอะ นี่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 
สะพานพี่
เขาต่อยพี่ไปละ
เขาจะโดดเหรอครับ
โดนแล้ว
ไม่ทัน
โอ้ย ดักไหม
ผมวิ่งตามอยู่อะ
เปิดของก่อนดีกว่า
ทำไมไวจังเลย
เอา execute ไม่ได้ทำไม
โอ๊ย ขอบคุณครับ เขาจะไปยัน
พี่โอพี่โอมาให้หยก execute หน่อยดิ เมื่อกี้หยกกด execute ไม่ติดอ่ะงงมาก งงมากหยกกด execute ไม่ติดอ่ะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ตานี้มันเป็นอะไรกันก็ไม่รู้
ไม่ใช่โดนตันใช่ไหมไม่มีหรอก
หมาหอนบ่อยเกินไปนะ
ไม่โดนครับไม่โดนอะไรเลย
นั่นดิ
น่าสงสัย
เพิ่งได้ตัวแรกครับ
ครับ
เสียงหอนมันไม่เหมือนกันเหรอ
หึ
เพิ่งสังเกตว่ามันไม่เหมือนกัน
มีหลายแบบเหรอ
เจนอย่าเพิ่งพิมพ์เจน
เจนพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
แล้วทีมฉันไม่มีใครแปลงต่อเลยเหรอ คือโยกอะถามเขาไปว่ามากันสี่คนหรือเปล่า
เอ้ามีคนโสดอยู่แท่นนึง
แล้ว ได้คำตอบว่า
แล้วเขา แล้วเขาเหมือนจะยืนพิมพ์อยู่แล้วเขาเขายืนพิมพ์ตอนที่แบบโดนไล่
อ๋อ
แล้วทีมฉันไม่มีคนแปลงร่างเลยเลย
แปลงร่าง
ไม่มีใครแปลงร่างเลยเลย อืมทีมกูก็ไม่มีคนแปลงร่างต่อไปแล้วกัน
แปลง
ชอบจังหมากับ Curse เนี่ย หมากับ Curse เฟดเนี่ย
ไม่เนียนไม่เนียน
ไอ้เห็นปลาอยากกินยา
มันฝั่งเดียวกันไม่ใช่เหรอิ
แปลงร่างส
ไหนมีที่ตรงไหนอีกอ่ะอยู่ตรงไหนกันอีกอ่ะ
แปลงร่างสิโว้ยเออ
ไม่เจอเลย ถามหยกดิหยกอยู่ไหน เฮ้ยวันนี้ skill check แม่นน่าเล่นฟรีหนึ่งจัง
เอาสิพี่
มันไม่เล่นหรอกอะ
ได้นะผมมีเวลารอห้องทั้งวันเลย
แปลว่า
เอ้า
พี่ไม่มีเวลาดิ ยายมันกินของอ่ะ
ทำไมพี่อาร์มพี่อาร์มต้องไปทำอะไรเหรอ อ๋อลืมพี่อาร์มต้องไปเลี้ยงลูก
โอ้ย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  โดนต่อยหมัดหนักเลย
อยาก อยากฆ่ายายทิ้งจัง วินเดียนอยู่นี่
โอ้ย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 เจ็บ
พี่อย่าทำเพื่อนโยก
พี่คนนั้นแหละเขาวันฮิต
พี่เน่อย่าทำเพื่อนโยก
โอเคผมไม่เอ็กนะผมไม่เอ็ก
ครับ
เดี๋ยวพี่อาร์ม
แปลงต่อเลยนะ ใครก็ตาม
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้หรอ
มันฮิตไปแล้วอ่ะ
ได้ได้ไปแปลง
โอโอ
แต่ถ้ามีโซใกล้ๆก็เป็นได้นะแต่ว่าโซเอ้ยออฟไม่ทันละ พี่ออฟอยู่นี่นะ
พี่อย่าทำเพื่อนโยก
ยายคำอยู่บ้าน
เอ๊ะ
โอ้ยเร็วมากยายคำ
ใครเป็นเบลอ่ะ พี่โอดิ
อาจจะกินน้ำมาก็ได้ครับ
พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
โอ้ ย เอาพี่โอกินกิน curse ต่อหน้าอย่างนี้ก็ได้เหรอพี่
ได้
กิน curse อย่างนี้ก็ได้เลย แล้วกูเอาบทสวดแบบย่อมาทำไมเนี่ยพี่มัน generate ไม่ทันแล้วมันก็เอาบทสวดแบบย่อมาให้
สตาร์
เฮ้ยพี่อามเก่งจังเลย สุดยอดไปเลย
เก่งจริง ว่าแค่นี้
โห
ใช่
เก่งที่สุดเลยให้ตายเถอะ เดี๋ยวเติมโซแป๊บ
เก่งจริงแรง ก็แค่เนี้ย
จะเหม่อแล้วเนี่ย
โอ้ย
เฮชีปุญญาเฮชีปุญญา
เอ็ดชิปุงยาเอ็ดชิปุงยา
ไปไอ้เพิ่งบวกรีอาร์ม
โอ้ยพี่โอไปเอาคนอื่นเถอะ
โอสู้ๆนะ
โอ้สู้ๆครับ
อุ๊ยพี่ยามเราจะตายอ่ะ
พี่โอไปเอาคนอื่นจริง พี่โอไปเอาคนอื่นจริง
โอ้ยปวดคอครับ
เราเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับ
ผักนี้ซื้อมาหรือปลูกเอง <laughs>
โอ้โห
ปลูกเองปลูกที่ไหน ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีว้าย
ไอ้ปุ๋ย
ตามกันไม่หยุดไม่หย่อน
อยากฆ่าเฮียคำแล้วว่า
พอเขาเขาเป็นยายคำอยู่อ่ะไม่ไม่อยาก ยายเก่งอ่ะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
โอเค
ก็คือทุกคนเดินข้ามกล่องแดง โลแล้ว
อ่ะอันนี้หยกเป็นผีเหรอ
อ่าโอ้ยพี่ออฟอย่าบังทางดิ พี่ออฟมึงทีมอะไรกับกูฮัลโหล
เดี๋ยวดับ
ยังลงยัง
อุ้ยสี่เท่าแล้ว
ยังหรอก
เอ๊ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะอ่า วงเฟดผมยังอยู่พี่
อ้าว
เดี๋ยวจะลงนะ
ครับอยู่โซอยู่
ใช่ผมตายตอนที่ผมเฟดอยู่พี่พี่เห็นปะ
คนรับ ไม่เห็นอะไรเลย
พี่พี่เห็น ไม่เห็นเหรอ
อืม
พี่ไม่เห็นเหรอแต่ผมเห็นนะ
เห็นคนเดียวดิ
ออฟเฟดครับ อืม
จัดการแกเอง
ผมถ่ายหลักฐานไว้ละ ก็ว่าผมวิ่งผ่านตรงนั้นผมรู้สึกแปลกๆอยู่ๆแบบจอมันก็เขียวขึ้นมา
เร็ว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  เอา
พี่อาร์มหยุดนะ
โอ้ต้องลงแล้วเดี๋ยวพี่เป็นไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยว
พี่อาร์มหยุดเดี๋ยวนี้หยกไม่ให้พี่อาร์มเป็นหรอกพี่
คนเร็ว
โอ๊ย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 
เอาคนนี้ก็ได้วะ
ลงแล้ว
เอาคนนี้ก็ได้วะ
พี่อาร์มช่วยด้วยข้างหลัง
เนี่ยพี่ หยกไม่พี่หยกไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องมาตีกันเอง
<laughs>
หยกไม่เข้าใจอ่ะเราเกิดมาด้วยกันแต่เราต้องมาตีกันเอง
กี้เหรอกี้เหรอกี้ทำไมอ่ะ ลงแล้วลงแล้วเข้าสายสิญจน์
พี่อาร์ม เอาละอีนี่อ่ะกูเอามึงเลยก็กันกูบ้ายออยู่แล้ว
<laughs>
กูบ้ายออยู่แล้วมึงมา
แล้วเขาเหมือนเขาเป็นสายบวกเลยนะ
ใช่พี่เขาบอกไม่อยู่เลยคนเนี้ย
นั่นสิ
เอ้า
เสี่ยงโดนน็อกมากเลยอะดูจากเลือดแต่ละคน
พยายาม เนี่ยเจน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 
สภาพ
มาอยู่มาอยู่
เจน
คิดมาก คิดมากพี่พี่เน่คิด
สรุปเขากดมาสี่คนปะ
ไม่รู้ว่าเขาจะไม่ตอบเลยเขาคงไม่กล้าพิมพ์แต่เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันแบบ เขาพิมพ์เราพี่เขาเขาโดนตีอ่ะ เออเขาเลยไม่น่าจะกล้าพิมพ์แบบพี่อ๋อจะทำอะไรหยกอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยคิดมาก
<laughs>
โยอยู่เดี๋ยวนี้เลย
เราคิดมาก
เราอะคิดมาก
เออเอาคิดทำไม
โอ้ยเจน
ทำไมอ่ะก็อยากจะวอร์มเสียงอ่ะพี่โอปาอะไร
เดี๋ยวมันบึ่งมาเจอฉันแน่เลยอะฉันกลัว
โอ้ย
อืม
มีดสั้นเหลือเกิน เบลเธอตีบวกอัปเกรดบ้างไหมเนี่ย โอ้ยกูตายเลยเนี่ยอีพี่ยามที่มันใส่บวกมันย่อใส่ด้วยอีสันดาน
<laughs>
มันย่อทีหนึ่งเลยนะประเด็น
ทีเดียวเองเหรอ
ทีเดียวเหรอ
ใช่มันย่อทีเดียวแล้วมันก็ลุกเดินวิ่งต่อ
ไป เจมันฉีดยาอีกแล้ว
เอาพี่พี่ห้ามได้เหรอ
ได้ห้าม เห็นไหมห้าม
ทำยังไง
เนี่ย พี่วงเฟดอะพอมันมีคนแบบเดินเข้าไปเหยียบวงเฟดอะวงเฟดเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะ
เนี่ย พี่ พี่ แล้วพี่ยามันก็เอาประคำมาต่อยเจนเนี่ยมันต่อยมันตันพี่ไม่ใช่ออฟ
<laughs> ไม่ใช่ออฟนะพี่เน่เอายามาพี่เน่
เอาเด
เน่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 
ได้งั้นไปแป๊บเว้ยงั้นงั้
โอ้ยโอ้ค้างอีกแล้ว
น งั้นงั้น
ทำอะไรอ่ะไอ้นี่เหรอ
<laughs> ซิ่งมาซิ่งมา
ไอผีบ้าเหรอไอผีบ้าเหรอ
ไอ้ผีบ้าไอ้ผีทะเล
หน้าเอาหน้าเอาออฟคนนั้นมากเลยอะติดคาม่าอยู่บนหัว
มันไม่มีผล
ไม่มีผลกับทีมเราอะดิ
อะไรพี่โอไม่ต้องมาพูดเลย
มันจะแปลงร่าง
เออ
แล้วเรือเหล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 ือพี่เหลือร้อยหนึ่ง
เฮ้ย
ฮะ เหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวผมหาโซอมแป๊บหนึ่งนะ ช่วงนี้ผมเจ็บคอ ผมอยากได้โซมาอม
โซแม็กเหรอ
นะ
โอ้ยเขากินน้ำกินขอขอเม็ดหนึ่ง ขอโทรเม็ดหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยพี่ผมโดนตีโซหล่น
อ้าวสายสิญ
โอ้เบลอุตส่าห์ตันให้อ่ะตันตีไม่โดนได้ไงอ่ะเบลโอ้โห
เร็วเร็ว
พี่ยามไหนพี่ยามพี่ยามอยู่ไหน
เอ้า
ด้วย
เอ้าใครแปลงอ่ะใครแปลงอ่ะ
ตายวงเวียน คนอื่นปะ
โอ้ my god แปลงไม่ทัน
นายามนายามนายามแพง
นายามแปลงไม่เป็นไร โถเอ้ย นิดเดียว
เราเห็น
ยามเร็วๆไล่เร็วยามเบลอะ
ไม่ให้ใครใช้ทั้งนั้นนะคุณแดงเนี่ย
ขอเข็มหน่อยครับ
ทำไมทีมเราโดน
นี่เพื่อนไงเบล
ทีมเราโดนโอ่งฟ้าตลอดเลย ผีทีมเราอะ จังหวะไม่ดีเลย
พี่โอรีบติดยันไปไหนอะพี่
อยู่นั่น นะติดหยกก็ติดหยกไปด้วยไง
พี่กันหยกเหรอพี่ โอ้โห
ให้กันหยก
กลัวโดนรอบทำร้ายแหละ
อืมกลัวโดนปลง
ได้ยายัง
เห็นถือ
พระชน
ยังพี่ผมหาอยู่
เข้ามาแล้ว
อยู่ไหนกันน่ะ
โลแล้วนะครับเติมพี่ทันตามพี่ทัน
ไม่เจอผม ดีคอยบวกตั้งสามตะกอเลย อุ้ยพี่ยามเขาเหมือนเขาเป็นสายผีหรือเปล่าครับ เขาทำแต้มได้ด้วยล่ะ
พี่จะตายไป
สูสีมากเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สี่สี่รู้สึกว่ามันสูสีขึ้นเยอะเลยอ่ะแบบ น่ากลัว
ออนอีแล้วเนาะ
รู้สึกเหมือนแบบต้องนั่งหลังตรงตลอดเวลาตอนนี้
นั่นดิครับ
ใช่พี่
นี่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 พี่พี่
รู้สึกหวาดกลัวหวาดระแวงนิดหน่อย
เดี๋ยวช่วยครับเดี๋ยวช่วย
ฉันต้องระวังผีตัวไหนวะเนี่ย อ๋อผีตาม่วงตัวนู้นนะ
โอ้ดูเลือดดิ
ไหนครับ ใช่ไงพี่เลือดเราต่ำกันทั้งทีมอ่ะแล้วถ้าเขาแบบ วึงวึง
ไม่ทันแล้ววีมันเหลือแค่นี้เองเบลคนนี้เขาหลงง่ายมาก
วึง ตึง ตึกตึ๊ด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 อะ
เออสรุปเขามากันกี่คนนะฉันยังไม่รู้เลย
ถามถามนะ
อุ้ยเขาเพื่อนเขาโอบไม่ทัน
เพื่อนก็คือโอ
จริงกินเคิร์ดอีกเหรอ
ตึ๊ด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 
โอ้โอ้ เนี่ยมันจับเป้าอีกแล้วเนี่ย
นั่งหลังตรงเลยอ่ะ
ใช่ตึงมาก